เป็นไรครับเราขิงเก่งอยู่แล้ว
เราครับ ใช่ครับผม
ใช่
ด้อมเรานี่
เก่งอยู่
โดดเด่น
เอาละ
แล้วครับใช่ใช่ครับ
มาเรื่องขิงอยู่แล้วฮะใช่ฮะ
ตอนนี้นะครับทั้งสองท่านนะฮะถือว่าแพ้ทั้งคู่
ครับ
ครับผม
ครับ
ดังนั้นบทลงโทษเราจะไม่แยกกันครับเราจะให้คุณเล่นร่วมกันเลยกับบทลงโทษนี้คุณ
ครับ
ครับ
เคยฟังเพลง My Name is Chicky ไหมฮะ
รู้จักแต่วอเอะครับ
ว่าฮะ หรือคุณจะเอาวอเอ๊ะ ผมให้เลือก อ้าวจะดี
แม็กก็รู้จักแต่วอเอเหมือนกันนะพี่
ผมให้คุณเลือกมาตรงกลาง เวทีมา
ชิกกี้เป็นยังไงอ่ะ
มันยังไงครับทำให้ดูหน่อยได้ไหม
ชิกกี้ชิกกี้
หรือว่าเราสามคนเลยได้ไหมครับ
เออพี่ป๊อปปี้ทำเออใช่ครับ
โอเคสามคนเลย
คือเราก็อยากรู้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
ผมรักคุณมาก
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นคู่อื่นเขาจะให้ผมทำก่อนคนเดียวเลย
แต่ว่าพวกผมไม่รู้จักอ่ะทำให้ดูได้ไหมครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆเพลงนี้ผมไม่รู้จักเหมือนกันแต่
อ่ะ
ขอเลขขอสุ่มเลขให้มาขึ้นมาทำได้ไหมฮะ
ว่า ได้ไหม
อ่า
ได้ไหมได้ไหมเอางี้
อ่า
เอาผมเอาผมสุ่มเลขยืน
ไม่เอาเลยเหรอ สุ่มเลขได้ไหม
อ่ะ
ผมสุ่มเลขกี่คนฮะ คนหนึ่งนะตรงเนี้ยเลข1 1 ถึง 50เรียกมาเลขหนึ่ง